สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้กำลังเดินทางไปที่โรงแรมสวิสโฮเทลนะครับ อยู่แถวตรงสี่แยกห้วยขวางนะครับ อยู่ประมาณถนนรัชดา ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนรัชดาแล้วครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเรือคองคอร์ดนะครับ หรือว่า ห้องบอลลูนเรือคองคอร์ดชั้นสองเนี่ยของโรงแรมสวิสโฮเทลอยู่ตรงไหนก็ไปตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าใครรู้จักถนนรัชดา นะครับ สี่แยกห้วยขวาง สี่แยกห้วยขวางนี่ก็ดังมากในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมากราบไหว้มาช่วงกลางคืนดึกๆประจำเลยนะครับ แล้วก็มาทานอาหาร แต่วันนี้เรามางานนะครับของ มิติหุ้น ก้าวสู่ปีที่แปดนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ได้รับเชิญนะครับ เป็นคอลัมนิสต์ของ มิติหุ้นมาหลายปีแล้วครับ วันนี้ก็ได้รับเชิญมาที่โรงแรมสวิสโฮเทลนะครับ ก็อยู่ตรงกันข้ามกับ The Emerald นะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยว่าจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นกลับนะครับ ยูเทิร์นกลับตรงสี่แยกห้วยขวาง แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ถ้าจะเห็นก็อยู่อีกฝั่งสวิสโฮเทลนะครับ เห็นแล้วครับข้างบนนะครับอ่ะ เราก็ไปเรื่อยๆ เราก็จะคุยกันก่อนนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้ นะครับ ก็มาเก็บค่าครูอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นห้าร้อยบาทนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในยูเทิร์น เส้นยูเทิร์นเราก็เข้าเลนตรงนี้ครับ เห็นแล้วครับสวิสโฮเทลแบงคอกนะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะมาดูดวงเก็บค่าครูอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นในราคาพิเศษนะครับใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะครับ ก้าวสู่ปีที่แปดของมิติหุ้นเด็กแนวรณกิจนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ได้รับเชิญมาดูดวงนะครับ ดูดวงที่ในงานนะครับ ใครอยากที่จะมา ใครอยากที่จะมานะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ เราก็จะ มาในงานนะครับ วันนี้ก้าวสู่ปีที่แปด อ่า ณ ห้อง เรอคองคอร์ดบอลลูมชั้นสองนะครับ ก็มีกิจกรรมมากมายของคุณเด็กแนวรณกิจเรื่องของหุ้น นะครับ อาจารย์ก็ได้รับเชิญมาในส่วนของการเริ่มงาน ห้าโมงครึ่งนะครับ ขึ้นไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็รถติดนิดหน่อย แต่เราเห็นแล้วครับนะ สวิสโฮเทลแบงคอกนะครับ รัชดา ตึกอารามใหญ่โตมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เรารอกลับรถรออยู่เทิร์นรถติดนิดนึงนะครับ แต่เห็นแล้วเขาโครงตึกนะครับ อยู่ฝั่งนู่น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 ดูฝั่งนู่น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 นะ ไกลพอสมควรแต่ของเราไปชั้นสองเนาะห้องบอลลูน นะแล้วก็อาจารย์ก็จะได้อยู่ตรงส่วนไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับเข้างานเนี่ยก็ เราก็จะมีลงทะเบียนกันแต่ นะครับเขาก็ ลงทะเบียนถ้าใครอยากจะมาดูนะครับหมอกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็บอกทางเข้างานว่ามาดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับเขาก็จะ ให้เข้ามานะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นงานปิดงานปิดแต่ เราก็จะต้องให้แฟนคลับของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยแฟนคลับของมิติหุ้นด้วยนะครับก็ว่ากันไป เราก็ห้าร้อยบาทใครๆก็อยากจะดูกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมในราคาพิเศษนะครับ พิเศษนะครับพิเศษจริงๆนะครับวันนี้ก็รถติดหน่อยครับเป็นวันศุกร์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็จะ ขับยูเทิร์นนะครับก็มีพี่ๆมอเตอร์ไซค์พี่น้องมอเตอร์ไซค์ นะครับอาจารย์เมื่อก่อนก็ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแหละขับวินด้วย <laughs> คุยกับเขาได้เมื่อก่อนคุยกับเขาได้เลยอ่ะสมัยวัยรุ่นนะครับผมอ่ะหัวกระไดอ่ะเขาเรียกว่าเบาะหลังรถผมเนี่ยไม่แห้งเลย <laughs> ไม่แห้งได้ยังไงล่ะพี่ถ้าไม่แห้งก็ไม่มีกินสิครับเพราะอะไรแม่ไม่ซ้ำหน้าต่อวันเลยนะครับเพราะว่าถ้าซ้ำหน้าแสดงว่าเขาต้องวิ่งเขาต้องขึ้นหลายรอบเขาต้องโบกหลายรอบเออผมขับมอเตอร์ไซค์วินตั้งอายุสิบห้านะครับสมัยเมื่อก่อนนะครับสิบห้าเนี่ยผมก็ยังเรียกว่าทำมาหากินแล้วเป็นเด็กเมื่อก่อนมันเหมือนกับ ย้อนไปนะครับตอนนี้ผมห้าสิบเอ็ดก็รวมกันสิครับกี่ปีแล้วสามสิบหกปีสมัยนั้นนะสิบห้าก็ ทำมาหากินน่ะเขาก็ยังไม่มีกฎระเบียบสมัยนี้ต้องมีใครมีใบขับขี่ก็ต้องอายุสิบเจ็ดขึ้นไปสิบแปดขึ้นไปนะทำใบขับขี่ได้เมื่อก่อนเราก็เด็กสมัยเมื่อก่อนมันจะ ทำมาหากินก็คือทำมาหากินน่ะนะครับเพราะฉะนั้นหัวกระไดหัวเบาะไม่แห้งเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หล่อนะครับเขามาขึ้นมอเตอร์ไซค์วินนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเห็นไหมพี่น้องพี่น้องนะครับพี่น้องกันเลยนะครับอาชีพทำมาหากินตั้งแต่เด็กเลยนะวันนี้ก็เป็นหมอดู มาทำมาหากินอีกครับชีวิตต้องสู้ครับชีวิตอาจารย์มงคลแรกด้วยวิชาความรู้นำมาหากินกับในเรื่องของนะครับอาชีพหมอดูครับอาชีพหมอดูเพื่อที่จะนะครับเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะครับแลกวิชาความรู้สิ่งต่างใช้ความรู้ที่มีลายมือไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีนี่ก็สามสิบสี่ปีขึ้นนะครับแล้วก็ ไพ่อ่าลายมือนี่สี่สิบกว่าปีเลยเป็นตั้งแต่เด็กก็มันเป็นเรื่องจริงครับชีวิตจริงของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้นะครับใครอยากจะมาแล้วอยากจะรู้ว่าสวิตโฮเทลนะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะตรงนี้คือสี่แยกห้วยขวางสี่แยกศาลพระพิฆเนศนั่นแหละนะครับจำง่ายๆเลยจำง่ายๆเลยนะครับเราตั้งแต่งานห้าโมงครึ่งขึ้นไปนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของ ครับคนนี้เขาจะออกเขาจะเข้าไหมนะเข้าไหมผมให้เออไปไปไปเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยว นะครับเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับแหมเราต่อหน้ากล้องทำเป็นคนดีหน่อย <laughs> ชีวิตอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ อ่ะ เรา หน้ากล้องต้องทำดีหลังกล้องนี่ก็ <laughs> มนุษย์นะปะตุชนเนี่ย <laughs> ปะตุชน นะครับปะตุชน คนเหมือนกันนะครับก็ต้องมีโกรธโทสะโมหะรักโลภโกรธหลงแหละครับห้าสิบเอ็ดแล้วก็ยังมีก็ยังมีการหาเงินอยู่ตลอดนะชีวิตคนเราตอนนี้ผมก็ใกล้จะยูเทิร์นแล้วนะครับใกล้จะยูเทิร์นแล้ว ก็จะต้องซอกแซกสักนิดหนึ่งอ่ะซอกแซกสักนิดหนึ่งนะก็ว่ากันนะครับซอกแซกซอกแซก สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผ่านพ้นนะครับยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น อ่ายูเทิร์นแล้วครับสี่แยกพระพิฆเนศให้ร่ำให้รวยให้ประสบความสำเร็จปังปังการเงินการทองคนที่เข้ามาชมอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมหรืออาจารย์มงคลรอดที่ธรรมก็ต้องการเหมือนกันครับปังปังรวยรวยประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างๆที่ดีนะครับอ่ะประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างที่ดีอ่ะเจริญรุ่งเรืองเฮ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 งเดี๋ยวเราต้องชิดซ้ายไว้แล้วนะครับเพราะโรงแรมสวิสโฮเทลจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะอยู่ทางซ้าย นะครับเพื่อที่จะ เข้าไปจอดในโรงแรม อ่ะสวิสโฮเทล อันนี้ใช่หรือยังเนาะ <laughs> นะ เลอคองคอร์ดนี่แหละครับสวิสโฮเทลเลี้ยวเข้าไปเลย อิน อ่าแบงคอกสวิสโฮเทล รัชดา อ่ะ เราก็ต้องเลี้ยวเข้าไปครับจอดใต้ดิน ครับจอดใต้ดิน ที่จอดรถโรงแรมนะครับ Hotel Parking นะครับเราลงใต้ดิน ช้าๆนะครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ดูซิมีที่จอดไหม นะครับมีที่จอดไหมเนาะขอให้ปังปังเฮงเฮงนะ ปังปังเฮงเฮงมีที่จอดไหมเนาะดูสติสิโอ้ไม่มีเหรอมีตรงนู้นเนาะ มีไหมมีไหม มีไหม มีไหมมี มีไหม มีไหมมีไหม มีไหม มีไหมครับ โอ้เขามีเขาล็อกเขาล็อกเขาล็อกเบอร์ ไว้แล้วเนาะมิติหุ้น อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็มิติหุ้นเหมือนกัน โอ้โหเขาล็อกไว้ แต่ไม่มีเบอร์อาจารย์เนาะอาจารย์ไม่ได้ขอไว้ โอ้เราก็ต้อง อ่ะ อ่ะ ตรงนี้แหละนะ นี่แหละครับ มีอยู่มีอยู่เนาะ มีอยู่แต่จะจอดได้ไหมเนี่ย จะจอดได้ไหมเนี่ยโอ้โห ครับ อืมมีอยู่นะ จอดได้ไหมเนี่ย นะครับ อ่า รถมันยาวจะจอดได้ไหมนี่ โอ้โห นะครับจะจอดได้ไหมเนี่ย ต้องใช้เทคนิคกันหน่อย เทคนิคกันหน่อย ต้องใช้เทคนิคกันหน่อย นะครับเทคนิคกันนิดนึง เทคนิคกันนิดนึง ปึ๊บนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า อ่า ครับต้องใช้เทคนิคกันนิดนึง เพราะว่ามีรถกระบะสอดขวาง เราจะต้องใช้เทคนิคกันนิดหนึ่ง อ่าอ่ะ ขึ้นไปโรงแรมกันนะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาดูซิ นะครับเดี๋ยวดูซิว่าเบอร์ที่เขาให้ นะครับเลขอะ ไร นะครับ เลขอะไรที่เขาให้มานะ เลขอะไรเลขรหัสอะไร ดูกันเอาเองนะครับอ๋อ ดูกันเอาเองนะครับรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงนะครับ เอาให้เลขอะไรมา <laughs> อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวอุปกรณ์สิ่งต่างๆ นะครับอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม ทำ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  ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับโรงแรมสวิตโฮเทลสี่แยกห้วยขวางตรงรัชดานะครับถ้าใครอยากจะมาดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมห้าโมงครึ่งขึ้นไปนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอยู่ที่นี่นะครับวันนี้นะวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับและสัปดาห์หน้านะครับวันศุกร์ที่สิบสามกันยายน ผมได้รับเชิญที่นะครับแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปยันเย็นยันมืดเลยนะครับในงานของ นะครับพี่ก้องปิยะนะครับพี่ก้องปิยะนะในงานอะไรต่างๆเดี๋ยวผมดูซินะอ้านี่ครับในงานโปรติดอ่าโปรอะไรเนี่ยโปร <laughs> ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ สิบสองถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ผมได้รับเชิญวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับโปรติดลิ้นหรืออะไรเนี่ยนะครับนำทีมอัดแน่นมูลค่ากว่าพันล้านค้าขายอาหารนะครับพันเมนูพันเมนู <laughs> นะครับอ่ะลิ้นติดโป <laughs> แฟชั่น หกสิบเจ็ด อิ่มหนำสำราญนะครับก็อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้รับเชิญวันที่ สิบสาม นะวันศุกร์ที่ สิบสาม เขาว่าศุกร์แรงเลยเรามาดูกันวันศุกร์ที่ สิบสาม จะแรงขนาดไหนอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไปงานรับเชิญก่อนอ่ะ สวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงๆของมิติหุ้นนะครับเด็กแนวรณกิจนะครับนี่ก็คือทางเข้างานนะครับผมพาชมนะครับ พบ เก้าปีที่แปดของมิติหุ้นนะครับ เด็กแนวรณกิจนะครับวันนี้ มิติหุ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้รับเชิญอยู่ตรงไหนนะครับสถานที่เขาจัดไว้อยู่ไหนพอเข้ามานะครับก็จะเจอนะครับนี่ครับ มีหลากหลาย มีมิติหุ้นเช็คเช็คกันเลยครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ใครที่จะมาดูดวงกับอาจารย์วันนี้เป็นห้าใบเทานะครับโอ้ไม่ใช่นะครับห้าใบแดงแม่อาจารย์อัพค่าตัวเป็นการดูห้าใบเทาซะหน่อยห้าใบแดงครับ วันนี้ครับมาเข้าก็เช็คนะครับ เช็คระหว่างนะครับคุณเด็กแนวรณกิจเลย โอ้โหครับ ในห้องบรรลือ นะครับเลอคองคอร์ด นะครับเดี๋ยวมาดูครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอยู่ตรงไหนนะครับมาก็จะเจอนะครับ ในห้องงานครับจัดงาน อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ครับพี่เอื้องอ่ะพี่เนเน่เนชยาปัญญาชุน นี่ครับเวทีอ่ะเราเข้าไปดูซิข้างในมียังไงบ้างโอ้โห นี่ครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะอยู่ตรงนี้ครับ นะจะอยู่ตรงนี้อ่ะนี่ครับนี่อาจารย์มงคล อ่ะหล่อไหมครับ <laughs> วันนี้ในครีมสีของอาจารย์เองนะสีชมพูนะครับ อ่าเราก็จะมานั่งตรงนี้ครับนั่งดูดวงกันตรงนี้ครับมาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้ นั่งตรง ตรงนี้ครับนี่ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม อ่ะ เราก็จะนั่งดูดวงสลับไพ่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเราก็จะมาสลับหลังม่านกันครับ อย่าลืมนะครับคุณเนเน่เนชยาปัญญาลชุนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้รับเชิญที่ อ่ะแฟชั่นไอแลนด์นะครับ พบกับผมได้ในวันศุกร์ที่ สิบสาม เขาว่าศุกร์แรงแรง เราไปดูดวงกันที่ แฟชั่นไอแลนด์ในงานลิ้นติดโปรนะครับ ของคุณพี่ก้องปิยะนะครับ อย่าลืมนะ วันนี้ผมก็มีทั้งนี้ครับ ใครอยากจะมาเขียนลายมือให้เฮงเฮงปังๆ วันนี้เป็น เก้า นะครับ ปีที่ แปด ของมิติหุ้นเด็กแนวรณกิจนะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดที่ธรรมก็เป็นคอลัมนิสต์ของเด็กแนวรณกิจด้วย ห้า ใบแดงนะ ห้า ใบแดงนะครับ มาดูกับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมอย่าลืมนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ไหนดูซิเขาเขียนป้ายอะไรบ้าง ขอบคุณนี่เขาเขียนไว้ ดูดวงนะครับ ห้าร้อยบาท เออ ห้าใบเทา เอ้ย ห้าใบแดง แหม จะโกงค่าตัวสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ห้าใบแดงนะครับ กับอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมนะครับ แล้วก็มีเขียนลายมือให้ร่ำรวยให้เฮงๆกันด้วยนะ นะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมจะมาสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมนะครับ นี่ครับ เตรียมไว้เขียนลายมือให้ปังๆ ให้ให้รวยๆ ให้เฮงๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่อยากจะมาหาอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมอย่าลืมนะ ใครที่จะมานะครับ เราไปดูซิว่าเป็นยังไงนี่ครับ เราดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ นะครับ อ่า เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้ ตั้งตรงนี้ อ่า ขอให้เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ มาดูซิบรรยากาศเป็นยังไง เราก็ดูบรรยากาศข้างในนี้ นี่ครับ เรือคองคอร์ดบอลลูนชั้นสองนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเตรียมงานครับ นะครับ ช่วงเตรียมงาน อย่าลืมนะครับ มาหาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีรวยๆเฮงๆ คิวแรกเลยเนาะ โอเค โอเค คิวแรก เดี๋ยวเชิญเลย เชิญเลย <laughs> เชิญเลย นะครับ เดี๋ยวเชิญเลย ครับ เชิญเลย มีบรรยากาศ ดูอีกครั้งนะครับ ใครมาหานะครับ ที่นี่นะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม โรงแรมสวิส มาดูบรรยากาศในงานกันนะครับ วันนี้งานก็เริ่มเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบปีที่แปด บรรยากาศข้างนอกครับ บรรยากาศงานเริ่มแล้วครับ รวยๆกันนะครับ มิติหุ้นเข้าสู่ปีที่ แปด อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นคอลัมนิสต์อยู่นะครับ เด็กแนวรณกิจนะครับ วันนี้ขอให้ร่ำรวยเศรษฐีนะครับ
แต่ ผมให้เป็นกรณีพิเศษหลับหูหลับตาหยิบเลยเฉพาะพี่เลพี่กิตคุณนัทนะฮะคุณอ้ำหรือใครก็แล้วแต่หลับหูหลับตาเอาไปรับประกันมีไซส์ครบถ้วนกำไรก็มีแหวนก็มีสร้อยสวยมาก สร้อยจี้เพชรโคตรสวยเลยหยิบสี่เม็ดไหมพี่ดูทีนี้แล้วก็ star คุณถือให้หน่อยนะอย่าให้หายนะเรานับวงนะฮะ ถ้าใครไม่ได้กลับบ้านนี่บอกเลยผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดี แอล จี บี ที ใส่แล้วเกิดทุกคนนะฮะ
แหมวันนี้น่าจะเอานางงามมาสวมให้ดูนะ
โอ้โหนางงามผมไปทำงานหาเงินให้ เอ็ม จี ไอ ฮะทุกวันไม่พักไม่ผ่อนนะฮะอันนี้นะครับอันนี้เป็นลายที่ขายดีที่สุด สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งจุดหก เอาไม่เป็นไรได้ได้เอาเอากลับก็ได้ครับเอากลับก็ได้เพราะเดี๋ยวคุณนัทเอาใส่กระเป๋า
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
หยอกหยอกหยอกเพราะเดี๋ยวคุณนัทจะคุย อันนี้หนึ่งจุด อันนี้ หนึ่งจุดหก กะรัตนะครับเป็น star เป็นโหงวเฮ้งที่ดีสำหรับคนที่ต้องการเกิดในทุกๆบริบทเม็ดกลางสามสิบสตางค์อ่ะนี่แหละที่จะให้วางก็จะให้ถืออันนี้ ส่วนอันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง กะรัตนะครับเท่ากันสี่เม็ดโคตรสวยเลย อันนี้ สามหมื่นเก้าพัน ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราเปิดตัวไปแล้วเมื่อวานซืนนี้งานใหญ่เดินแบบโดยอิงฟ้าแล้วก็ทีมทั้งหมดสิบกว่าคนขายในราคาปกติลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้มาแล้วไม่อยากกลับเอาไปเลยราคาเดียวทุกคนต้องวิ่งนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยกเว้นขอเส้นใหญ่สุดพี่ดูหน่อย
เท่าไหร่ยังไม่บอกยังไม่บอกตัวเลขเลยเนี่ย
เส้นเส้นใหญ่สุด
ลีลาลีลาเยอะมาก
วิ่งมาเลย นะฮะเส้นใหญ่สุดนะครับเส้นใหญ่สุดอันนี้เป็นพลอยแท้รับประกันทุกเม็ดประมาณยี่สิบสองเม็ดบางเส้นก็ยี่สิบเอ็ดเม็ด Limited Edition มีแค่ยี่สิบเส้นนะครับมันหายากเพราะต้องไล่จากสีเข้มมาจางเข้มมาจางเข้มมาจางมีเซอร์จีเอนะครับตอนนี้กำลังนิยมมากเขาเรียกว่า Fancy Rainbow ลองไป search ใน Google ดูนะครับหมื่นกว่าเหรียญวันนี้แสนห้าเฉพาะเส้นนี้ลดเป็นพิเศษมีราคาเดียวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณไก่จองหนึ่งเส้นแล้วนะฮะเอาไป แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเลขมงคล ไอ พี โอ เข้าเทรดวันไหนวันนั้นปังแน่นอนโอ๊ยตายแล้วนะฮะอ่ะเก็บไป
ไปฮะเก็บไปฮะ
นะเก็บไปฮะ อันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับแต่ส่วนชิ้นต่างๆที่ผมบอกไปทั้งหมด เอาราคาพิเศษไปนะครับก่อนกลับเลือกได้เลยเก็บกลับไปเลยนะครับมีไซส์ครบให้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาททุกชิ้นเอาไปเลยต้นทุนก็ให้ปรบมือสิรออะไรล่ะ
โอ้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะฮะเหมือนขายของใน TikTok นี่ไม่รู้เทนะ
อันนี้อันอันนี้เหมือนคนบ้าขายนะฮะคือขี้เกียจเอากลับนะ
นะ
เราเราเอามาแล้วเวลาเอากลับเราก็เหนื่อยเราก็ทิ้งให้พี่ๆหวังว่าทุกคนที่ได้จิวเวลรี่กับผมไปวันนี้ นะฮะทุกท่าน มันขึ้นมาถึงห้าหมื่นบาทผมรู้ว่าทุกท่านมีเงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านผมว่า
อืม อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับในงานมิติหุ้นนะครับ คุณณวัฒน์อยู่บนเวที อืม เชิญดูทั่วงานครับ <laughs> โอ้ คุณตัน คุณตันก็มา อืม อืมตัน <laughs> ตัน มิติหุ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเดินทางกลับแล้วเหมือนกันเพราะว่ามีลูกค้านัดที่บ้าน จองมาแล้วโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับ นี่ครับมิติหุ้น ครับ อืม อืม ติหุ้นนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่โรงแรมสวิตโฮเทลนะครับ กลับก่อนนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ผม สวัสดี ไปก่อนครับ มีงานที่บ้านลูกค้านัดนะครับ ไปก่อนละเดินลุย ปึ๊บ วิ่งแล้วกลับก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับก่อน ปึ๊บ ลุยผ่านงานครับ สวัสดีครับ ลูกค้านัดที่บ้านนะครับ อาจารย์ไปก่อนแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วครับ
จริงจริงๆผมคิดว่าดีอ่ะอ่ะผมยังไม่รู้จักกันเพิ่งเจอกันที่นี่เลย ผมคิดว่าอันนี้เรียกว่าไม่ใช่บังเอิญแล้วครับ อันนี้คือมันโชคชะตา
โชคชะตาใช่
โชคชะตา แล้วก็เอ่อเราเป็นคนสิงคโปร์เนาะ
ครับ
เราก็เอ๊ะเขียนเมื่อกี้ก็เข้าไปลิฟต์ด้วยกันเลย
ครับ
ผมว่าอาจารย์ก็เหมือนรู้จักเราเลย
ไม่รู้ครับ
มันมันแต่ว่าไม่รู้แต่ว่าเหมือนเขียนเขียนมือเขียนมือเราแล้วนะ
โอ้เลยครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายทุกคนเลย
แม่นมาก
Very good ขอบพระคุณมาก
ใช่ เยี่ยมเลย
คือ คือเป็นเส้นลายพระศุกร์ตามที่อาจารย์บอก ลายพระศุกร์หายาก เดี๋ยวผมขอถ่ายฝ่ามือหน่อยสองข้าง
ครับผม
ลายพระศุกร์เขาเรียกว่าเส้นอินกับอารมณ์ ศิลปิน จินตนาการ ลายมือนี้ใครสอนไม่ได้ มันเป็นเส้นพรสวรรค์ มันออกมาจากใจ ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็นคนที่แบบจะทำอะไรแล้วแต่เรียนมาอย่างไม่ทำ มาทำงานอีกอย่างไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองมี แต่บ้าบิ่นอยากจะทำใจถึง เป็นคนที่ไปไหนแล้วแต่ถ้ารักใครก็รักหมดใจ แต่อยู่กับใครไม่ได้เพราะขี้รำคาญ แต่วนเวียนนั้นได้ อ่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ตรงไหมครับ
ตรงเลยตรงเลยตรงแล้ว
อาจารย์ท่านท่านประธานผมนี่ก็
ได้ได้ได้อ่า
ยังมีอยู่
อ่าอ่า
ทางนี้สั่ง
อ่า ได้ได้ ถึงบ้านแล้วครับ ลูกค้ารออยู่ แหม ทำเวลา ช้าไปนิดนึงครับ นัดลูกค้าสามทุ่มครึ่ง แต่พอดีนะครับ ตอนออกจากลิฟต์มีแฟนคลับครับ <laughs> ก็เลยต้อง จัดเต็มนะครับ แฟนคลับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ แฟนคลับ ตอนนี้อาจารย์ก็มาถึงบ้านแล้วครับ มาถึงบ้านแล้วลูกค้าอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเนาะ เปิดบ้านรอไว้แล้วนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม อ่า ลูกค้า มาถึงบ้านแล้วเนาะ นะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมานะครับ ลูกค้า นะครับ ดูสิ ครับ ลูกค้ามาหรือยัง ครับ มาแล้ว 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 นะครับ ลูกค้ามาแล้ว ครับ